Go. 'Cause it's one, one, one for the money. It's two, 'cause two is for the show. It's three, three to get ready. Are you ready, motherfuckers? Are you ready? Let's go.
โอเคนะครับผมก็ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเกมไม่ปิดอีกเช่นเคยนะอีกเช่นเคยนะครับผม นะฮะวันนี้ผมก็จะมารับคำท้าจากน้องคนหนึ่งนะผมจะแต่ผมขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะโอเค เดี๋ยวนี้ไม่ได้ ที่ลิ้นมันพันยังไงไม่รู้ นะโอเคเข้าทุบเลยนะรับคำท้า น้องคนนี้รับคำท้าให้ผมมาเขียน ในช่องของคนอื่นนะว่า ขอทัวร์ ดาวอย่างนี้เลยดีกว่านะฮะเดี๋ยว ก็ใต้ description แล้วกันนะ น้องบอกว่าโหถ้าพี่ไม่ทำพี่ป๊อตนะ ผมไม่ป๊อตนะ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ โอเคกลับมาแล้วนะผมโอเค นี่วันนี้ผมก็ได้ทำการเขียนไปแล้วนะครับผมมาขอโทษดำนะครับผมโอเคนะฮะ แล้วก็ผมตาตอนก็ใต้ description เหมือนเดิมนะครับโอเคเอาไปได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมกดแชร์ชอบมากกด subscribe นะครับผมโอเคก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ